สวัสดีค่ะทุกคนกับบรรยากาศยามเย็นนะคะ วันนี้ ที่เห็นว่าเมย์ไม่ค่อยลงคลิปไม่ใช่อะไรนะคะ ไม่ค่อยได้มาค่ะ ด้วยช่วงนี้อากาศร้อน ร้อนแบบร้อนมากๆ ก็เลยไม่ค่อยอยากออกไปไหนนะคะ นี่วันนี้ก็จะพามา อันนี้คือชมมาไปดูแตงไทย เมื่อกี้เพิ่งกินแตงโมไป เอาแตงโมมา อันเนี้ย แตงไทยก็เริ่มโตแล้ว ใกล้จะได้กินแล้วเนาะ อืม มันมีอีกลูกนึงที่มันลูกใหญ่ๆ เดี๋ยวพามาดู นี่ แตงไทยกับแตงกวา นี่เดี๋ยวพามาดูแตงไทยลูกใหญ่ๆ ใหญ่เบิ่มๆของเรานะคะ ข้าวโพดก็เริ่มออกฝักแล้ว เห็นไหม เนี่ยข้าวโพด ข้าวโพดอะไรก็ไม่รู้ อันนี้คือหญ้าขึ้นหมดแล้วนะ พอได้น้ำปุ๊บหญ้าก็ขึ้นเยอะเลย ลองมาดู แตงไทยกันดีกว่า อืม คือบรรยากาศยามเย็นจริงๆนะ แดดยังร้อนอยู่เลย นี่สี่โมงเอง แค่ช่วงสี่โมง เย็นนะคะ จริงๆจะให้จะพามาดูตอนเช้าแหละ แต่ว่า อากาศมันร้อนก็เลยไม่ไม่อยาก ออกจากกระท่อม นะคะ อันนี้นี่หนึ่งเต็มไทย นี่ น้องลูกใหญ่มาก นี่คือตื่นเต้นนะ เมย์อยากกินแล้ว เมย์ชอบกินแตงไทย ดูน้องแตงไทยของเราดิ ดูน้องแตงไทยของเราสิคะ เห็นไหม เห็นไหมลูกใหญ่แล้วอ่ะ อันนี้น่าจะได้กินก่อนนะลูกเนี้ย แล้วก็มีอันนี้อีกสองลูก นี่ สองลูก เปิดดูไปด้วยนับไปด้วย ว่ามีกี่ลูก นี่นี่ จริงๆก็มีเยอะอยู่ แต่เพียงว่าตาไม่ค่อยดีนะคะ อืม อันนี้ นี่อีกสองลูก นี่นะคะ นี่ อันนี้ อันนี้อีกหนึ่ง เห็นไหมเห็นเห็นกันไหมเอ่ย นี่ นี่ให้คุณแม่เขาปลูกนะคะ คุณแม่เขาอยากปลูก เราอยากกินแตงไทยด้วย นี่คือแบบแตงไทยปลูกข้างทางนะคะเนี่ย ข้างคันนาเลย เดินไปไหนก็ ระวังอย่าให้เหยียบแค่นั้นเอง นี่ อันนี้ โดนเจาะหรือยัง โดนเจาะไปมั่งเลยอ๋อ โดนแมลงเจาะน่าจะแมลงเจาะ นะคะทุกคน อืม มันอยู่ในนี้ด้วยแหละ นี่ก็หาไม่ค่อยเจอ อันนี้ ก็ได้ใกล้จะได้กินแล้ว มีอีกสองลูก มีอีกสองลูกหนึ่งลูก มันอยู่ข้างในด้วยนะเมย์ไม่อยากเดินไปเดี๋ยวไปย่ำเดี๋ยวตาย นี่คือตัวที่เยอะที่สุด นี่นะคะ นี่ก็โตแล้ว มันจริงๆมันก็มีโตอยู่ในตามร่องอันนี้ก็มี เนี่ยตามร่องแบบนี้มันก็มีนะ นี่อีก อันนี้มันก็ขึ้นลำแหลมลำแหลมหน่อย ไม่ค่อยโตไอ้พวกนี้ มีไหมมีไหม ชุดนี้มีไหมมีนะคะชุดนี้ มีลูกไหมเออ ชุดนี้ยังไม่มีนะคะ นี่ ร้อนจริงๆ เข้าหน้าร้อนแล้วก็ร้อนจริงๆชุดนี้มีละ นี่ มันไปทับอะทับต้น ทับต้นไหม ไม่ทับ แล้วก็ยกได้ อันนี้อย่าให้มันทับก็พอ นี่ อันนี้ก็มี <coughs> แตงกวาเอ้ยไม่ใช่แตงกวาดิแตงไทยพูดผิดอยู่ด้วย มีอยู่สองสามอันนี้ก็มี นี่ อีก คือยาวตลอดแนวแต่มี แค่ไม่กี่ลูกนะ นี่ อันนี้ ก็อันนี้ <laughs> มันคล้ายๆลูกอะโวคาโดเลย นี่เมย์พยายามหาดูเรื่อยๆนะว่ามีเยอะแค่ไหน เราปลูกไม่เท่ากัน มันก็โตไม่เท่ากัน บางทีเราปลูกพร้อมกันใช่ไหมมันก็โตไม่เท่ากัน อ่ะหมดแล้ว ก็ ประมาณนี้นะคะนี่ ทั้งแถวนี่ยาวไปเลย แถวนี้คือแถวทั้งแถวยาวเลยนะคะ ปลูกเยอะ แต่โตไม่เยอะนะคะ อืม อืม วันนี้พามาชมสวน พามาดูแตงไทย อัปเดตแตงไทยด้วย แตงโมนี่คือกินไปมั่งแล้ว แม่เขาจะเก็บลูกที่แบบว่าต้นมันตายนะคะ แตงโมเนี่ย ต้นพอต้นมันตายปุ๊บ เขาก็เอามากิน ถึงมันจะสุกมั่งไม่สุกมั่ง บางอันมันก็สุกนะคะ ทุกคนไม่ใช่ไม่สุกเลย แต่ที่สุกอะคือลูกเดียวนะ นั่งกินก็คือกินกันไปหมดแหละ อีเห็นเขียวๆเนี่ยไม่ใช่ แตงโมนะ มันเป็นเอ่อ ถั่ว ลิสง นะคะ อันนี้แม่เขาน่าจะรอให้คนแบบว่าปลูกเยอะๆเนี่ย ใครจะมา อันนี้รับซื้อก็ให้เขามาเอานะคะที่สวน เพราะเราไม่มีรถ ใหญ่นะคะ ที่จะเอาไปส่งหรือเราเอาไปขายเองอะไรอย่างนี้ อืม นี่นะคะ ปลูกเยอะ บางทีแม่ก็เอาไปทำพันธุ์เนี่ย อืม เป็นไงคะ สวนเขียวขจีมากเลย เมย์ชอบสุดช่วงฝนตก แต่ทางก็เละด้วยแหละ แต่ชอบฝนตกมันเย็นดี หน้าร้อนไม่ค่อยชอบนะคะ นี่นะคะคุณแม่ ตั้งกลางทันนะเมย์ยังไม่เคยไปดูเลย ไปดูแค่ช่วงนั้น อันนี้เดี๋ยวขอพาไปดูก่อนเนาะ เดี๋ยวเหยียบอีก โอ้ย เหยียบบ้างละมั้ง นี่พาขอพามาดูนี่ก่อน ลูกแตงโมตรงนี้สิ นี่ลูกนี้กับลูกหนู ลูกตัวนี้ นี่หนึ่ง นี่หนึ่ง ลูกกลมสวยใช้ได้ค่ะ แต่บางลูกคือแบบไม่สวย อันนี้ได้ค่ะเป็นมันเทศ ญี่ปุ่น จริงๆเด็ดยอดแล้วก็ปักขอบๆก็ได้ค่ะ แต่ว่ากลัวมันโตไม่เท่ากันเนาะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ อืม เยอะเลย นี่ก็มาดูหน่อยนึง ไม่ได้มาค่อยมาสำรวจสักเท่าไหร่ อันนี้ก็ข้าวโพดก็ออกฝักเหมือนกันนะคะ นี่ นี่ค่ะ เดินดีๆ จะร่วงแล้วค่ะ นี่ มันแม่เขายังไม่ขุดนะ เราจะรู้ได้ไงว่ามันมีหัวแล้ว ดินมันจะแตกค่ะ ดินมันจะแตกนะทุกคน บริเวณที่เราปลูกตรงนี้มันจะแตก เนี่ย ตรงเนี้ย คือมันจะแตกออก ดินแบบ คล้ายๆดินแตกระแหงเนี่ย นี่เดินมาโดนดอกของอันนี้ มันเข้าปาก เมย์ไม่กล้าเดินไปนะคะ เพราะว่าถ้าไปตรงนู้นน่ะ เนี่ย กลัวงูค่ะ เพราะว่าเมื่อเช้านี้เจองูมาแล้ว มันเลื้อย เนาะ ทุกคน นี่ นี่ข้าวโพดก็จะขึ้น เอาไปต้มคลุกเนยได้นะคะ จะทำข้าวโพดแห้งเป็นข้าวโพดแบบข้าวโพดป๊อปคอร์นก็ได้ แล้วแต่เราจะทำนะ แต่เมย์ว่าเมย์น่าจะอันนี้มากกว่า ไม่คลุกเนยก็อันนี้ คลุกเนยกับชีส เมย์ชอบกินเนยกับชีส นี่ขอทำ อันนี้คือใบบัวบกนะ เนี่ยเห็นไหม นี่คือใบบัวบก เนี่ย ต้นใบบัวบก แม่เขาปลูกไว้แบบเนี้ย เนี่ย ปลูกไว้เนี่ย ไปไปมามาเราก็ดูไม่ออกหรอกว่าหญ้าหรือใบบัวบก ก็จะมีประมาณเท่านี้นะคะ ช่วงบรรยากาศเย็นๆนี้ ก็ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะทุกคน แล้วจะพยายามอัปเดตคลิปบ่อยๆนะ ถ้าไม่ว่างเนี่ยเมย์พยายามอัดคลิปเอ อันนี้คลิปบ่อยๆ โพสคลิปบ่อยๆ เพื่อที่ว่า จะได้ไม่ลืมกันนะ ก็ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชมทุกคนเลย สวัสดีค่ะ